รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบห้านะคะ และยังสามารถรับชมได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆที่เราจะนำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ จะเป็นเรื่องของคติธรรมสอนใจ และนอกจากนี้แน่นอนค่ะว่าเมืองไทยน่ารู้ที่มีหลากหลายสาระให้กับคุณผู้ชมนะคะ ข่าวสารในเมืองไทย โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ต้องถือว่าเป็นช่วงปลายปีแล้วด้วย กิจกรรมมีมากมายที่รอต้อนรับกับคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ชาสติพันธปานังอาธิปติ มหาราชาเอกติโสพุทธาวิทัสสะภาโวสมานามหปัลลาอิมันโตสุติมันโต วันวันโตเยสติโนโมธรรมานาทังสุ ทักขินันยมานามหปัลลาอิมันโตสุติมันโต วันวันโตเยสติโนโมธรรมานาทังสุ ปัจฉิ
วิชโย โห ติชยาสุชยมังสะชย มังคลังทิตพันตังเปียสีเส ปะทวิโภคะเร อภิเส โอ สุ ทังสุ โยมว่าสาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ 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 อนุโมทามิ โยมเข้าที่นะ
ดีนะคะดิฉัน นางสมพิษยืนนาน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกำแพงแสน ขอบคุณรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันในวันนี้ ค่ะท่านคงเห็นนะคะว่าวันนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกำแพงแสน มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโว พวกเราเป็นชาวพุทธนะคะ พวกเรารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บวรนะคะบอใบไม้วอแหวนรอเรือที่นี่นะคะเราจะ เคารพกันเราจะอยู่ร่วมกัน ด้วยความสามัคคี บ้านวัดโรงเรียน เราไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าเราจะมีงานอะไรที่ทางวัดหรือทางบ้านหรือทางโรงเรียนนะคะ บ้านนี่ก็หมายถึงประชาชนในเขตเทศบาลเรา เราจะดูแลพ่อแม่พี่น้องของพวกเราให้อยู่ดีมีสุข พวกเรานะคะเป็น เฉพาะดิฉันเอง เป็นประธานกลุ่มคนจริงใจรับใช้ประชาชน พวกเรามีสท มีสมาชิกมีข้าราชการที่พร้อมรับใช้ประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราทำงานกันโดยไม่มีวันหยุด ไม่มีพระอาทิตย์ตกดิน พวกเราตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้แล้ว เราจะจะอุทิศชีวิตทั้งหมดนี้เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวันเพื่อชีวิตอันสั้นนั้นมีราคาขอบคุณมากค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนลูกทุ่งไม่ตายลูกทุ่ง never die นะ <laughs> จะบอกให้อดีตสู่ปัจจุบัน
บ้านนาห่างไกลสังคมแต่ค่อยขอชมว่าเจ้าเป็นหนึ่ง
ปัจจุบันยันยาวอนาคตเชื่อเหลือเกินว่าบทเพลงลูกทุ่งเสียงเพลงลูกทุ่งไทยจะไม่มีวันห่างหายหรือตายไปจากประเทศไทยแน่นอน
เนี่ยก็เป็นเรื่องราว
เนาะ
ส่งส่งแอลเรียนรามอย่างเงี้ยเห็นไหม
แล้วไอ้รถมาแต่งมารับแอลไปซะนี่ แต่ณปัจจุบันนี้มันยังมีอยู่แต่เพลงลูกทุ่งอาจจะพลิกแพลงเปลี่ยนไปตามวิถี
ตามยุค
ตามยุคของมัน
ครับ
ซึ่งเราก็รับได้
รับได้เพราะด้วย
เนาะ
ครับ
อ่า
นั่นเนื่องเพราะบทเพลงลูกทุ่งที่รังสรรค์ออกมาในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันสอดคล้องสอดรับกับเหตุการณ์และช่วงเวลานั้นๆทั้งสิ้น
นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับส่วนลึกในใจของอาจารย์ไพโรจน์ซึ่งสัมผัสกับวิถีวัฒนธรรมความเป็นไทย ด้านของเพลงลูกทุ่ง และท่านก็ถ่ายทอดให้เราว่านักร้องแต่ละคนบทเพลงแต่ละบทเพลงนั้น มันโดนมันกินใจในคนยุคนั้น อย่างไร โปเช่ไหมฮะ
โอเคเพราะมาก
โดนใจด้วย
<laughs> โดนใจมาก <laughs> นะจะบอกให้
เต็ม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 
ลูกทุ่งช่วยเล่าเรื่องสรุปกันดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าเพลงลูกทุ่งคือการเล่าเรื่องเมืองไทยตามยุคสมัยขอรับลูกทุ่งไทยฝากติดไว้กับกาลเวลา
เชิญขอเชิญครับท่านมาร่วมมือกันพัฒนาชาติไทยจราจรแม้มันจะติดมันเป็นเรื่องท็อปฮิตของประเทศไทยน้ำท่วมเหมือนอยู่ทะเลฝูงจระเข้เพ่นพ่านวุ่นวายยามาหรือก็ใช่ย่อย
ยาบ้าก็ไม่ใช่ย่อย
แต่เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะจะบอกให้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณฝากกับพี่น้องทุกคนที่รักเมืองไทยโปรดรักเพลงลูกทุ่งไทยถนอมและกอดมันไว้ในอ้อมใจด้วยนะ <laughs> จะบอกให้ ตอนชีวิตและคมคิดของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะ <laughs> จะบอกให้ตอนเกิดมาคนเราเท่ากันหมด
คนเรามีกรรม ต้องทำกุศลไว้บ้าง
คนเรามาทิ้งห่างกันตรงโอกาสยังอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันท่านเป็นคนรุ่นเก่าแต่เข้าใจวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ทะลุปรุโปร่ง
บางคนสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆเรียนจบมหาลัยปริญญาตรีได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทปัจจุบันจะพอกินอะไรอาหารสั่งรถมาส่งให้เนี่ยมื้อละร้อยละวันกินสามมื้อสามร้อยเก้าพันแล้วไม่เหลือเลยยังไม่ได้กินกาแฟเลยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์คุณไม่พอแล้วหมื่นห้าชีวิตคุณติดลบแล้วแต่ถ้าคุณไปทำการตลาดเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆขายมะม่วงฝรั่งสับปะรดเฉาะกำไรวันละ สองพัน สามพัน หน้าตาสวยคุณอาจจะมีกำไรตั้ง สามพัน ห้าพัน ไม่ทำเพราะอาย
ฟังและเก็บไปคิดแล้วลองทำดู
โลกปัจจุบันมหาลัยส่วนใหญ่ก็คือธุรกิจ
อืม
<laughs> เป็น business หมดต้องทำกำไรนักเรียนจบมาก็ถูกครอบงำด้วยวิชา
เนาะ
ที่ออกมา แล้วเป็นลูกจ้างไม่เคยสอนวิชาเช่นอกหักแล้วแก้ไขยังไงออกมาแล้วธุรกิจล้มเหลวผิดหวังทางด้านการเงินต้องป้องกันยังไงไม่สอน เวลาเกิดอารมณ์โมโหมาอย่างรุนแรง จะตะบันหน้าเขาจะฆ่าเขา สอนยังไงให้หยุด
เนาะ ธรรมงธรรมะนี่ต้องที่อาจารย์บอกให้อ่านนะต้องเอามาครอบ
ไม่มีเลย ไม่มีใน ในมหาลัยในโรงเรียนต่างๆอันนี้มันขาดหาย อันนี้ก็ แค่นี้ก็ จบแล้ว
เนาะ
คนเราชนะกันได้ด้วยความคิดสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าคนเก่งคนกล้าคนมีความสามารถนั่นเนื่องเพราะเขามีความคิดมีคมคิดที่พิชิตปัญหาได้ขอรับเราต้องตื่นรับตื่นรู้ตื่นคิดตลอดเวลา
แข่งเรือหรือว่าแข่งพายแข่งได้ถ้าฝีพายเก่งแข่งรักแข่งเด่นแข่งดีเต็มที่ถ้าไม่มีเจ๊งแข่งดีแข่งเด่นแข่งดังแม้คนมีตังก็ยังพังคนเฮง นายพลหรือว่านายกดวงตกยิ่งงกยิ่งเก่งสอสอหรือว่านายทุน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณคิดได้คิดดีมิมียากจนหนทางเดินของเรายังสดใสอยู่ดูอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันและคมคิดของท่านนะ <laughs> จะบอกให้
รวยพันล้านท่านอวดมั่งอวดมีถ้าดวงไม่ดีมีเท่าไหร่
ท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบห้านะครับเวลาตีห้าครึ่งนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพระครูปทุมวราภิรักษ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดหนองบัวขอนแห่งนี้ตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะซึ่งท่านกำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะ อ่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะแต่ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและสาธุชนคนใจบุญร่วมด้วยช่วยกันสร้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวกราบถามพระคุณเจ้าว่ามีอะไรที่ที่หลวงพ่อจะบอกในงานบุญงานกฐินด้วยนะครับสาธุ
ขอเจริญพรนะโยม ที่นี่วัดหนองบัวขอนตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ขณะนี้ อาตมาภาพ ได้ดำเนินการสร้างอุโบสถ ริเริ่มมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา ขณะนี้ อุโบสถ ก็ยังไม่เสร็จไม่เสร็จสำเร็จลุล่วงไป จึงขออนุโมทนาบุญ สาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอุโบสถของวัดหนองบัวขอนนี้ ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป เพื่อ เป็นวัตถุถาวรของบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป มันเป็นเวลานานแล้ว ก็ว่า อยากจะให้เสร็จสำเร็จลุล่วงขณะนี้ มันยังเป็นวัด ประเภทสองอยู่ ยังไม่ใช่วัด โดยสมบูรณ์ เนื่องจากว่าอุโบสถ ยังไม่ได้ ผูกพัทธสีมา จึง อยาก เรียนเชิญ สาธุชนคนใจบุญ ที่มีสิทธิจิตศรัทธา เข้าร่วม อนุโมทนาบุญในการสร้างอุโบสถนี้ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป แล้วก็ ในปีนี้ ถ้าญาติโยม อยากจะร่วม ในบุญ ทอดกฐินประจำปีของวัดหนองบัวขอน วันนี้มีกำหนดการ คือวันที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวัน ทอดผ้ากฐิน ประจำปีของวัดหนองบัวขอน ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ทราบข่าว ถ้าอยากจะมาร่วมอนุโมทนาก็ เชิญชวน มาร่วมกัน หรือ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์ หลังนี้ ก็ ขอให้ติดต่อมาทาง คณะ วัด หรือว่าอาตมาภาพ ใน เบอร์โทรศัพท์ ที่มีอยู่ใน การประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขอให้ ญาติโยมถ้าไม่มีเวลามาจะร่วมบุญร่วมกุศลนั้น ก็ ขอให้โอน ปัจจัย เข้ามายังบัญชี ที่มีหมายเลข ทางประชาสัมพันธ์จะได้บอกให้ท่านทราบโดยทั่วกัน ฉะนั้นจึงขอเจริญพร ทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ทั่วกันทุกท่านสิ่งใดพึงปรารถนา สิ่งนั้นขอให้ได้มาสมความตั้งใจ ขอให้ท่านพ้นจากโรคาพาธทั้งปวง สิ่งใดที่ไม่พึงปรารถนาสิ่งนั้นก็อย่าได้มารบกวน และก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและอายุมั่นขวัญยืนตลอดกาลนานเทอญ
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เตียงผู้ป่วยนิสุกิเมดิคอลกล้อง ไอ พี เอ็น ดับเบิลยู พี แฮช เครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่เป็นหลักๆของตำบลเบิกไพรก็คือศูนย์ฟื้นฟูที่ว่า เทศบาลหลายๆเทศบาลเข้ามาดูงานเพราะว่าเนื่องจากเราประสบความสำเร็จเลยได้รับรางวัลจากนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับคือเรามีนวัตนวัตกรรมช่วยคนพิการเทศบาลตำบลเบิกไพรเราเป็นเทศบาล ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นก็คือมีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องการร้องเรียนเรื่องฝุ่นละอองเรื่องเสียงดังเพราะฉะนั้นถึงเวลาร้องเรียนมาเราก็มีคณะกรรมการลงเข้าไปตรวจสอบดูแลแก้ไขตำบลเราก็ยังเป็นตำบลที่อยู่ใกล้ชิดกับริมแม่น้ำแม่กลองเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาในเรื่อง การปล่อยทิ้งน้ำเสียน้ำลงคลองเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ได้ ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในเรื่องปัญหาตรงนี้ก็คือการจะปล่อยทิ้งน้ำไปก็จะให้ช่วย มีการ กรองน้ำก่อนให้เป็นน้ำน้ำดีแล้วค่อยปล่อยทิ้งไปครับตอนนี้ก็ ตำบลเบิกไพรเราก็มีคลองสาธารณะเป็นจำนวนมาก ผมในฐานะนายกเทศมนตรีเทศบาลเบิกไพรเมื่อทราบปัญหาจากประชาชนว่าน้ำมันไม่สามารถไหลได้สะดวกก็เลยทำหนังสือถึงโครงการชลชลประทานคือผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำท่ามะกาเพื่อขอให้สนับสนุนเครื่องจักรลงมาลอก วัชพืชตรงนี้ ทำให้ประชาชนชาวตำบลเบิกไพรมีความสุขครับก็จะมีโครงการพาสตรีไปดูงานที่จังหวัด ระยองก็คือเป็นการเพื่อเพื่อที่ไปดูสถานที่ที่ที่เขาบริหารการจัดการที่ประสบความสำเร็จเพื่อที่เราจะได้นำกลับมาพัฒนาตำบลของเราก็อยากจะให้ ตำบลเบิกไพรของเราเนี่ยครับให้ประชาชนทุกคนมีความสุขก็คืออยู่กันอย่างมีความสุขกันทุกทุกๆคนขอให้สุขกันทั่วๆหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอยรอนดี้ ร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กอล์ฟ ออโต้คาร์ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อี วี Rider
วันนี้ค่ะเราจะไปเราจะไปแจกของ น้ำท่วมค่ะที่อ่างทองค่ะ ค่ะที่โพธิ์ทองค่ะ
ที่นี่ ตำบลบ่อเงินครับผม
ปลา
ปลากระป๋องน้ำพริกเผา
ปลากระป๋อง น้ำพริกเผา
ครับผมขนมปัง
แล้วก็มีปัจจัยด้วยนะสิ่งของเหล่านี้มากมายนะคะนี่คือจากวัดคุณหญิงส้มจีนแล้วก็ญาติบุญของเราคุณแม่สุมาลีท่านก็นำสิ่งของดีๆที่จะมามอบแล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขเรื่องราวของอุทกภัยน้ำท่วมตอนนี้อ่างทองหนักมากนะคะเจ้าอาวาสแล้วก็พระสงฆ์องค์เณรเนี่ยก็มาหมดเลย
ครับ
วันนี้เห็นเลยนะว่าญาติโยมเดือดร้อนนะ
ครับผม
อันนี้เป็นที่พักสำหรับที่จะมาแจก <laughs> ท่านเอานำอะไรมาบ้างเนี่ย
ครับผม ที่พักของ ก็มีหลายอย่างครับผม มีข้าวสารถุงละห้าโล แล้วก็ขนมปังมาม่าปลากระป๋อง ปัจจัย
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
ปลา
น้ำปลา น้ำมันนะ
แล้วก็น้ำน้ำดื่ม
แล้วก็มียาด้วยครับผม
เนี่ยเอาไว้มียาเวชภัณฑ์มาด้วย
ครับผม
วันนี้เราจะเห็นว่าญาติบุญวันนี้แหละค่ะรถพระธรรมรถพระให้
ขอบพระคุณนะครับทาง พระคุณเจ้านะครับจากวัดวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับที่ได้นำของนะครับมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยของ หมู่ที่หนึ่งตำบลบ่อแร่นะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองท่วมกันประมาณสองอาทิตย์แล้วครับแล้วคาดว่าก็น่าจะยังอยู่อีกสักประมาณเป็นเดือนแล้วครับ
อ้าวแม่น้ำ ท่วมเยอะเลย
เยอะแค่นี้เลย
<laughs> ลำบากเนาะ
จ้า
นี่อันนี้อยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงโค้งด่ะ
โค้งเลยน้ำท่วมไหม
จ้ะ น้ำเคียงคอด่ะ
น้ำเพียงคอเลยท่านผู้ชม
ขอบพระคุณมากเลย
จากอุทกภัยครั้งนี้ที่อ่างทองบ่อแร่ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง อีฉันไปพายเรือจะได้เห็นว่าเนี่ยค่ะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนวันนี้ท่านพระครูประหลัด มานพนะคะ ท่านเจ้าวาดวัดคุณหญิงส้มจีนท่านก็มาพายเรือลงไปมอบสิ่งของแล้วก็มอบสิ่งของให้กับ พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนวันนี้จะเห็นว่าหลายร้อยหลังคาเรือนที่จะต้องมารับสิ่งของเพื่อบรรเทาบรรเทาทุกข์นะครับไม่ว่าจะข้าวสารอาหารแห้ง หมาไม่กัด เอาเจ้าอาวาสวัดคุณหญิงส้มจีนจาก ปทุมธานีนวนครท่านเอามาเองแล้วเนี่ย บ่อแร่ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองตุ่มลอยน้ำเลยค่ะที่เราเห็นนี่ไงท่านผู้ชมเห็นว่าเลือกสวนไรนาเสียหายล่มจมแต่ที่สำคัญจิตใจเท่านั้นแหละค่ะที่เราจะบรรเทา พระครูประหลัดมนพเนี่ยท่านก็ลงมาช่วยนะคะเจ้าอาวาสวัดผู้หญิงคุณหญิงส้มจีนก็นำสิ่งของมาช่วย
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ ซึ่งวันนี้มีข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปรับชมกันเลยค่ะ
Travisco Innotech บริษัท Travel Tech Startup ของไทยประกาศความพร้อมหลังระดมทุนได้กว่า ห้าร้อย ล้านบาท รับกระแสการท่องเที่ยวฟื้นตัว คาดว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้าประเทศไทยมากกว่า สิบ ล้านคน สร้างรายได้ให้ประเทศคิดเป็นมูลค่ากว่า เก้าแสนล้านบาท จึงพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทย เดินหน้าสู่ Top หนึ่งร้อย บริษัทเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ชูกลยุทธ์ The Best ผนวกความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล มัดใจกลุ่มเป้าหมายด้วยความคุ้มค่าในทุกข้อเสนอผ่านทุกช่องทางบริการ ตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งเจ้าของแพลตฟอร์มท่องเที่ยวของไทย
เรามองว่าทำอย่างไรก็ได้ที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อน ให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมันยั่งยืนนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนะกลุ่มอุตสาหกรรมหรือผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้าถึงเทคโนโลยีไม่ได้เนี่ยเรายินดี support เลย ทุกคนก็สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั่วโลกได้ โดยที่เข้าถึงได้ในต้นทุนที่ถูกกว่าประหยัดกว่านะครับซึ่งอันนี้เรามองว่าระยะยาวน่าจะเกิดประโยชน์กับประเทศ มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวไทยที่ใช้ดิจิทัลเป็น backbone ได้อย่างชัดเจน
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติรวมพลังภาคีเครือข่ายรวบรวมผลงานตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมโดยขับเคลื่อนวิธีคิดสร้างจิตสำนึกสุขภาพใหม่ซึ่งจะนำไปสู่สังคมสุขภาวะมีการขยายมิติสุขภาพที่กว้างขึ้นครอบคลุมสี่มิติได้แก่กายใจสังคมและปัญญาได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภากล่าวปาฐกถาเปิดงาน
ระบบสาธารณสุขของเราพื้นฐานที่เหนือกว่าเขา คือการที่มีจิตอาสาเป็นความสำคัญ ทุกประเทศพัฒนาแล้วขอให้เรารักษาสิ่งนี้ไว้
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีของสช.มีจุดมุ่งหมายที่เน้นสร้างสุขภาพมากกว่าซ่อมสุขภาพผลักดันนโยบายสุขภาพเพื่อคนไทยสู่ความเป็นธรรมในระบบสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม
ระบบสุขภาพของไทยเนี่ยมันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ยอมรับของทั้งไทยและสากล จุดที่เราจะเน้นคือเรื่องสร้างน้ำซ่อม อีกเรื่องหนึ่งคือบริการปฐมภูมิใกล้บ้านใกล้ใจนะครับ ที่เข้าถึงประชาชนประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องเน้น
ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิแพทย์ออร์โธปิดิกส์เปิดตัวโครงการรักษาแขนขาผู้ป่วยมะเร็งกระดูกที่ยากไร้และด้อยโอกาส อาร์ คอส Innovation Fund ได้เข้าถึงการรักษาด้วยอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะนวัตกรรมของแพทย์ไทยในการผลิตอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะรักษาแขนขาผู้ป่วยโรคมะเร็งกระดูกสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกความยาวและลักษณะการตัดกระดูกเป็นวิธีที่สะดวกผู้ป่วยสามารถลงน้ำหนักได้ทันทีหลังผ่าตัดช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เช่นคนปกติ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็เพื่อให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกเข้าสู่การรักษาที่เร็ว เราอยากจะสนับสนุนนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ค่าใช้จ่ายถูกกว่าการนำเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยในค่าใช้จ่ายนั้นในขั้นต้นเนี่ยประมาณ สองร้อย ล้าน
อันนี้ก็เป็น วัสดุที่จะมาทดแทนเพื่อให้คนไข้สามารถที่จะมีกระดูก ทดแทนแล้วก็สามารถที่จะใช้งานกระดูกและข้อนั้นๆได้ต่อไป
ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่ ได้รับทราบได้รับข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ มาช่วยบริจาคนะครับ แล้วก็สนับสนุนเป็นการสนับสนุนนวัตกรรมของไทยด้วยนะครับ เพื่อให้มีการต่อยอดพัฒนาได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาแถลงผลการรับรองคุณภาพหลักสูตรระดับนานาชาติและความสำเร็จของการได้รับรองมาตรฐาน เอ บี อี ที อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาบรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยที่มุ่งสู่การเป็น World Class University ซึ่งมาตรฐานนี้เป็นที่ยอมรับทั้งในภาคการศึกษาวิชาชีพวิศวกรรมศาสตร์และวงการอุตสาหกรรมทั่วโลกอันจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวผู้เรียนที่จะสำเร็จการศึกษาคณาจารย์และนักวิจัยที่จะได้รับโอกาสในการเข้าทำงานได้ทั่วโลกและการยอมรับอย่างกว้างขวางในเวทีระดับสากล
มหาลัยมหิดลมีความมุ่งมั่นที่จะเป็น World Class University พื้นฐานเลยที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือหลักสูตรของเราต้องได้รับการยอมรับในระดับเวทีสากลก่อน
เราสามารถผลิตนะครับวิศวกรให้กับบริษัทต่างๆทำให้มีโอกาสการลงทุนจากบริษัทข้ามชาตินะครับที่มีความต้องการวิศวกรชั้นนำในระดับโลกเนี่ยก็จะกล้ามาลงทุนที่เมืองไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
มหาวิทยาลัยไทยต้องเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่คนทั่วโลกสามารถที่จะเข้ามาเรียน แล้วคนที่จบก็สามารถไปทำงานได้ทัดเทียมคนอื่นที่จบจากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศได้
สมาคมการค้าอาหารสัตว์เลี้ยงไทยเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมเปิดงานและแสดงความยินดีในงาน Pet Fair Southeast Asia สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสมาคมได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันมีสมาชิก สิบ บริษัท ร่วมต่อยอดจากอุตสาหกรรมทูน่านำทูน่าไก่และวัตถุดิบหลากหลายมาผลิต ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตเกษตรกรและชาวประมงในประเทศ พร้อมพัฒนาด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม ผลงานวิจัยต่างๆมาพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมาตรฐานสูง ซึ่งไทยส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงไปมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก เป็นอันดับ สาม ของโลก รองจากเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา
ถือว่าประเทศไทยเนี่ยมีพร้อมนะครับทั้งวัตถุดิบทั้งโน้ตฮาวทั้งอินโนเวชันแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆแข็งแรงมาก เรามั่นใจว่าสามารถเติบโตเนี่ยตัวเลขสองหลักมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกหลายปีข้างหน้าครับ คาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมสามารถโตไปได้เรื่อยๆ และมีโอกาสที่ศักยภาพของเราเนี่ยจะเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ภายใน ห้า ปีครับ
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตปทุมวันจัดแข่งขันแรลลี่การกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ ยี่สิบหก Amazing ทุมวัน Rally ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางกรุงเทพชะอำ ณ โรงแรมรีเจนท์ชะอำ เพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างศิษย์เก่าและนักเรียนปัจจุบันผู้ปกครองตลอดจนคณาจารย์ของโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันซึ่งการแข่งขันแรลลี่นอกจากจะได้ร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ ระหว่างทางแล้วจะได้เพลิดเพลินกับศิลปินชื่อดังบริเวณริมชายหาดอีกด้วย สนใจสมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้ในราคาทีมละ แปดพันห้าร้อย บาท
แรลลี่นะครับก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์เป็นการรำลึกถึงพระคุณครูนะครับสำหรับรายได้ที่ได้มานั้นนะครับส่วนหนึ่งเราจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อการพัฒนาโรงเรียนสาธิตปทุมวันของเราเองนะครับ
ต้องขอขอบคุณศิษย์เก่ามากนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรลลี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่นๆ
รีบมาสนุกกันอย่าพลาดความสนุกที่รอคุณอยู่ที่ชะอำนะคะ Amazing ทุมวัน Rally ครั้งที่ ยี่สิบหก ค่ะ
โรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวยนิรันดร์รัตน์จัดงานฉลองความสำเร็จพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษารุ่นที่ หกสิบห้า พร้อมจัดแข่งขันประกวดผลงานของนักเรียนชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศอันดับ หนึ่ง สอง และ สาม โดยมีการแข่งขันทั้งหมด หก ประเภท คือแข่งขันซอยผมชาย แข่งขันซอยผมหญิง แข่งขันม้วนฟาร่า แข่งขันแต่งหน้าราตรี แข่งขันชุดกลางวัน และแข่งขันชุดราตรี โดยมีคณะกรรมการจากสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยมาร่วมเป็นกรรมการตัดสินและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ
เป็นงานรับใบประกาศของโรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวยนิรันดร์รัตน์ธรรมรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีโควิดนะครับ จัดงานไม่ได้มาถึง สอง ปี ตอนนี้เขารวบรวมเด็กนักเรียนที่ยังไม่ได้ไปเปิดร้าน ส่วนใหญ่จบเยอะกว่านี้นะครับ เป็นพันกว่าคน ก็ดีใจมากนะครับ
ไฮไลท์ของงานเรานะครับก็จะมี งานสาธิตนะครับการใช้กรรไกรสิบสองเล่มนะครับตัดผมนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันนะครับสองแผนกนะครับก็คือมีแผนกเสริมสวยนะครับแล้วก็แผนกตัดเสื้อนะครับนำกรรมการมาจากสมาคมช่างผมเสริมสวยไทยนะครับเข้ามาเป็นกรรมการครั้งนี้นะครับแล้วก็สมาคมของ ที เอช ดี เค นะครับเข้ามานะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สามารถกลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ